เป็นบระธานเลยนะสนไล่แทนสบายดีทุกคนวันนี้จะพามาชมบรรยากาศมัมมัมฟูดแฟร์นะซึ่งเพิ่นมาจัดอยู่ที่เดินพาดล่วงอยู่ที่นะครล่วงพระบางเนาะตั้งแต่วันที่สองห้าวันที่แปดเดือนสิบนะสองผนะ่านสาวฮะเนาะสำหรับวันนี้จะเป็นมือทำมีดเนาะปะ้าโถขนาดมือทำมีดเนาะขน,นีนหมาไล่เลยนะตอนนี้เนาะคนก็นกำลังบนะ่าเนาะ นส่วนตอนนี้มันก็กำลังผัวน้ำสดสดใหม่ๆห่หอนๆเลยนี่มันก็มีคนมาตอ้อนแถวหย่าเลย,ย,ยจุดนี้เนาะนี่น่าจะเป็นห้านดักเลยเนาะคนน่าจะอยากลองรักสิ่มเนาะมาได้ไกลเลยเนะาะส่วนสวงแล้วนี่มันจัดอยู่ที่นครวดลวงเปจนะ็จัดเนาะส่วนสุดนี้มันก็มันจัดอยู่ที่นะขวดล้วงบางนะเเเๆเนาะคนมาแับละลายเนาะ แค่เลยหน่อยอยู่จุดนี้นะนี่ยังไงทอดมนันกุ้งหนอง<อ>่อายนะเด่นนะขนาดมือทำยีสต์หนอเด<ป>ี๋ยวประจานทอดวันที่แปดคนเนาะเดี๋ยวเบิ้งไม่อ,อื่นเนาะ<ๆ>มือ,อน,นี้คนอาจจะแน่นกวนน่านี้เนาะเพราะว่าบางทานนี่มันก็อย่างจัดแจงอางหารกินอย่างบ่ทันแล้วเนาะบางทานเนาะ คือนี่คนนาจะมาไล่ตัวนี้แน่อนอนเนาะยังจะพาสมสมบรรยากาศในมือนี้นเนาะนาฬิกาสีนะม,มันก็จัดเหี่ยวเลยเนาะวันที่ซ้องรอดวันที่แปดเนาะส่งว่าวันที่แปดนั่นก็จะเป็นมือไล่เห็บไฟเนาะอยู่ที่นครขล่อปางเนาะ,ะคนหน้าก็จะมาเที่ยวไล่เลย เนาะบางห้าเนาะ้ากรมาติดต so ั <Christopher> ้งเนาะยัางผ่ <en S 2> ันเปิดเนาะคาดว่ามื่ออื่นเนาะมื่ออืนนี้มันจะเปิดเปิดเต็มระบบเลยอันนี้เนาะอันี่ห้างมัมเนาะไม่เห็นมัมเนาะยังมัมจมูกยังมาเนาะไล่ไล่เนาะ เนีมบางฮ้านก็นห้าก,ก็เสร็จอาบแล้วเนาะยังว่าทันแล้วร0อยเปอนต์นานะนคนก็นจะผ่ากันมาเลาะเสียฮาาั่นกินเนาะประมาณประมาณหกเจ็โมงเนาะเป็นเวลาที่ดีเนาะเลาะเสียห้าแหลก นี่นี่นี่ย่างไหมอะไรี่นคนกำลังมาตอนนี้นะแน่นเลยไดีย่ย อันนี้กุ้งแซน้ำป่าอ,อันนี้ครับกุ้งแซน้ำป่าน,นี่ฝนต้อขีวอยู่นี่เนาะกุ้งแซน้ำป่านะมาแต่ไทยนะ เออเอจับมันไหหรออันนี้เปนย่งนีอดจืน,นี่ยนงใหม่ๆเลยจืดนระาะนเลยเนาะค่ายดีดนะขนาดมืดอมิดเนาะ มือเอ็นี่ไปให้มาแล้วมือเนอะ็นมือเอ็นแน่นกว่าเดิมเลยนะความือเอ็นี่จะเป็นวันศุกรนะ์เลยเนาะท้ายอาทิตย์เลยเนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คนร่นแน,น่อนอนเนาะ ใช่ไล่ไล่ย่างงนะอันนี้มันยังเนี่ยหยาบมั้งอันนี้นะลาบาครับจะเป็นหยบนะแซลโบซาวนะฮะทันมาล่เลยลอ้ยูนี่กันแนน กิวหยาวแล้วนะยนจนนี้นะจนนี้ยังซูซิเนาะนี่เนาะซูซิมันเสดสดใหม่ๆูนนี้เลยนะนี่อันนี้ซูนะขดล่ายงเนาะเ็ดบารันเลยนาะเป็ดบบลยจนบาทันเนาะเ็บันนะ ล่ไลนะ่ะนียจหนักัดเต็มเลยเนาะเนี้เป็นอย่างนี้หมูกรอบมูกรอบนะ าแลก็เจ๊พัดกพอมารานัต่างประเทศก็มานะมีนักท่องเที่ยวจ้างตาง้าตงประเทศเนาะยุโรปู่โนรลกต่า้องว่านก็มีนะอันนี้นะนแทบแล้วเนานะใหม่ๆนะแ่บเลย,เลยน,นีล้องว่าน ต่อมูพูดซื้อเหมือนนะเมหมคิวไปซื้วจดเลยนเป็นใหม่ๆรเนี่ยนะตูดสุดสินเกบเลยนะผลไล่ต่อถิ่วยวยาวเลย สาวๆแล้วนี่เห็นท่าเขียยยาวเลยสดใบไม้เนาะแต่แซ่บ แก้วจีนเม็ดม่วงมาสเนาะเนี่ยจีนเม็ดนะม่วงเนาะเสแปรอะไรเนาะใบไม้อะไเนาะจีน,นในนไม<ด>้ไรนี่สิได้เนาโอ้สิบได้เนาะเด็ดเด็ดไม่ให้สิบนะเด็เม็ดม่วงใสนะ่หงาเนาะหงาดำหงาข้าวเม็ดม่วงน่หนัเม็ดม่วงให้มาผ่านาสเนาะจนใไม้เนาะ ได้เสีร์ได้น้องเสีร์ได้มีงาดำงาข้าวเนาะแซ่บๆห้อมๆนะเปลี่ยนใหม่เนี่ยย่าง่ย่งย่างท่านกินกับเบียร์ไล่เนาะ,ะบางท่านต้องก,ลลบงก็บัิหารเปินดนะเนาะบั็นห้าก็เอา มาเซตอัพเนาะมาติดมาตั้งนาะกาเกียมม,มืออื่นนี่นะมืออื่นนี่มันไล่แล้วนะอ่าหารเนี่ยกลิ่นสนมันจ<ส>ะ,<อ>ะมาไล่จะแซมอันนี้นะข้าพี่น้องข้าพี่น้องขนมไทยนะนี่ขนมไทยนะวดนะูกกินก่นแล้ว

ธนาคารเอลดีบีเนะาะมันจะมีการโปรโมทเนะาะซื้อสินค้าเนาะสามารถสแกนเนาะสแกนซื้ออาหารเนาะสแกนผ่านเอลดีบีเนาะอยู่ภายในงานนี้เนาะมาเชื่อมเงินสดมาก,ก็ได้เนาะสามารถสแกนผ่านอาแอปเอลดีบีก็ได้เนาะ

อนลแน่นเลยตอนนี้เนาะมืออืนนนน่นนี่คนะือแน่นกว่านี่หน้ามืออืนนะ่นเนาะนี่จืดนนยังป่าวะนี่เนาะโอ้จืดป่านี่นี่นป่านะเสียมได้เนาะวันว่าเสียมได้เนาะเสียมได้เลยเนาะเสียมอิ่มแล้วกลับบ้าน <c oughs> อืมแกรบแกบเนี่ยนจะืดป่าเนาะ tìm đá, đá. à, <laughs> <laughs> đây tiền là trang trí ban ở đây choливо mang thuyết. Du lịch ph cho thúidal

ตลายพ่อเนาะพาลูกพาลานพาครอบครัวมาสมรสซื้อรอสิ้น่มางานนี่เกียมเงินมาละล่ายแล้วเนาะมาเลือกกินล้วห้านเนาะละลายเนี่ลายเน็นานือ้อเสหรปราีน่าหวยนอารยมันก็จะมีจุดให้นางแล้วนี่พกซ่องอยู่นี่เนาะจุดตัวน้าเนี่ ผู้จักดีสนันกระวรญขาเน้องประวันนาดีกมานางเนาะมานางยูจุนตอนหน้าพวกซ่องเลยนะจะมีห้องแพงเนาะก็ต้องใส่กอย่าลืมเนาะเพางานมักับมังพูดแปลได้อมแต่วันที่ซ่องเ่งวันชีแป้กุลาบีส้งห้าในตอนนี้พวกเรายังมีเสียงตุดิสดเราให้กับทุกท่า

ลบดเนาะแตได้คนนัีเขลยเนาะเลยเนอดเลยน่าจะเป็นข้างดับบี้เนาะที่มาจัดงานแบบนี้อยู่ที่นครลวงบางเลยเนาะน่าจะเป็นข้างดับบนเนาะมัมจกมกเนาะเป็นผาทีมงานมา าุยของเเาาานนะี้อันนี้ก็คือมาตรการนะมัมมัมฟูดแฝงนะที่มันจัดขึ้นอยู่ที่นครล้วงบางเนาะเริ่มตั้งแต่วันที่สองห้าวันที่แปดเดือนสิบเดือนตุลาตั้งแต่วันสาร์ห้าอยู่ที่เดินพาทานลวงหาก้าได้มาที่นครล้วงพระบางนะสามารถมาแวะสมแวะซื้อแวะซิมได้นะในนะวันที่แปดจะมีไล่เห็บไปเนาะอยู่ที่ แต่กางนคะรล่วงบางนะ้วนจะเสวนส่วนทุกคนทนะี่มาเที่ยวที่นคะรล่วงบางเนาะอาก้าจะเริ่มเย็นแล้ว่วงนี้เนาะการเกดตถ้าไปใช้ก็จะข้อหลักคิมนี้เนาะไปเพียงแต่ท่านี้กัารากาข้อความใจทุกท,ท้าทุกคนนะที่เข้ามางวงผสมและที่ตามมาตลอดนะแล้วเจอกันในคลิปต่ตอไปสบายดี